ศีรษะโล้นยังเป็นโจร ผมไม่ได้โกนยังเป็นพระ โกนหัวเข้ามาบวช ก็ใช่ว่าจะได้เป็นพระเสมอไป ถ้าท่านไม่ละความชั่ว เราจะไปย้อนอดีตพูดกันด้วยเรื่องของโจรนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้หมายถึงโจรทั่วไปนะคะ ไม่ใช่โจร500ทั่วไปที่ปล้นชาวบ้าน แต่ว่าเป็นโจรที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เรียกภิกษุกลุ่มที่มีพฤติกรรมเหมือนโจรนะคะ ซึ่งยกมา5จำพวกด้วยกันนะคะ จะย้อนไปถึงประวัติศาสตร์นะคะ ว่าสันดานโจรเหล่านี้นะคะ มีมาตั้งแต่ครั้นโบราณกาลจนมาถึงปัจจุบันกาลนะคะ ว่าด้วยเรื่องของพระสงฆ์จำพวกหนึ่งนะคะ ซึ่งจำพรรษาอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทานะคะ ที่หากินแบบโฆษณาชวนเชื่อนะคะ หลอกลวงชาวบ้านว่าตนเองนั้นมีคุณวิเศษนะคะ เนื่องด้วยหวังในลาภสักการะนะคะ ทุกๆวันนี้ ที่เราเห็นกันนะคะ ไม่ว่าจะใบ้หวย หรือว่า มีการอวดอุตริ มีเวทมนต์ของขลังอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือถอดรูปแบบมาจากสมัยครั้นโบราณกาลนั่นเองค่ะนะคะ ไม่ได้แปลกเลยนะคะ อวดอุตริแล้วก็หวังในโชคในลาภนะคะ ดังจะเห็นได้ที่ภาพด้านหน้านี้นะคะ ขอขอบคุณภาพจาก สำนักข่าวนะคะ คมชัดลึกด้วยนะคะ ก็คือพระสงฆ์นะคะ ก็จะมีการรับซองจากผู้ที่ พุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสศรัทธานี่แหละค่ะนะคะ แต่ว่าครั้นโบราณกาลนะคะ ก็จะเล่าถึงให้ฟังว่า กลุ่มภิกษุที่จำวัดอยู่ฝั่งแม่น้ำ วัคคุธาเนี่ยค่ะนะคะ ชอบอวดอุตรินะคะ อ้างว่า ตัวมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะคะ ซึ่งก็หวังในลาภสักการะนั่นแหละค่ะนะคะ ว่าสมัยนั้นนะคะ เกิดภัยธรรมชาตินะคะ ทีนี้พระสงฆ์กลุ่มนี้ก็หัวใสค่ะ ปรึกษาหารือนะคะ ว่าจะทำอย่างไรดีให้ญาติโยมเนี่ยกลับมาใส่บาตรทำบุญทำทานเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าไม่งั้นก็จะอดอยากปากแห้งไปตามๆกันนะคะ ก็เลยคิดอุบายนะคะ อ้างว่าพระท่านนี้ก็ สำเร็จอภิญญาทาน อ้างว่าพระองค์นี้ก็มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ อ้างว่าพระท่านนี้ก็บรรลุโสดาบัน บรรลุ ธรรมชั้นต่างๆนะคะ มีอภิญญา6ว่าไปใหญ่กันเลยนะคะ ซึ่งเมื่อญาติโยมศรัทธานะคะ เพราะว่ากระบวนการนี้ก็คือกระบวนการเสี่ยมประสาทนั่นเองค่ะนะคะ สำหรับ คือเหมือนกับทุกวันนี้ค่ะนะคะ คือเกิดภาวะข้าวยากหมากแพง การทำมาหากินมันยากขึ้น การแข่งขันมันเยอะขึ้นนะคะ กลุ่มคนเหล่านี้นะคะ ถ้าพูดกันไปว่าถ้าอยู่ในรูปลักษณ์ปกติแล้วนะคะ สมัยก่อนๆก็เราก็จะพูดถึง ขบวนการผีพุน และทีนี้ขบวนการผีพุนถ้าเกิดว่าลำบากหน่อยก็คือบวชเอาผ้าเหลืองมาบังหน้านะคะ แล้วก็จะกลายเป็น ที่เราเรียกตามที่พระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงดำริไว้นะคะ ว่าเป็นมหาโจรนะคะ ในคราบผ้าเหลืองนั่นเองค่ะนะคะ คนเหล่านี้ก็จะเอาอิทธิฤทธิปริหารนะคะ เดี๋ยวก็จะได้โชคได้ลาภนะคะ มี บุญญาบารมี ขึ้นสวรรค์ 7 ชั่วโคตรร่ำรวย 5 ชั่วกับชั่วกันกันเลยทีเดียวนะคะ ประมาณว่าบุญเฮ็ดบุญสร้างอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็เอาโชคลาภมาอ้างมาอวดให้ เราเนี่ย เกิดความโลภนะคะ คือกลยุทธ์ไม่ต่างอะไรเลยนะคะ กับพวกมิจฉาชีพที่เอาความโลภนะคะ มาเขาเรียกว่ามาล่อใจเรานะคะ พวก แชร์ พวก ต้มตุ๋นก็จะเอาความโลภนี่แหละค่ะ มาล่อเรา เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ เหมือนกัน แต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบไปเท่านั้นนะคะ ซึ่ง ครั้นนั้นสมัยนั้นนะคะ พระกลุ่มนี้ก็ใช้ในการอวดอุตรินี่แหละค่ะนะคะ เพื่อที่จะหวังในลาภสักการะจากคนนะคะ ก็ไม่ต่างอะไรกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าพอมาสมัยนี้แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็มีประเด็น กับวงการผ้าเหลืองบ่อยๆด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ตั้งสติกันนะคะ ตัวแอดมินเองนะคะ ก็ไม่ได้เป็นคนที่รู้แล้วก็มีสติมากมาย แต่ว่าเรื่องนี้พอดีว่าก็ ศึกษามานะคะ ก็เลยอยากที่จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะคะ ชาวเพื่อนๆนะคะ ชาวช่องนี่แหละค่ะนะคะ ว่านี่มันมีความเป็นไปเป็นมาแบบนี้นะคะ จาก คนปกติก็เราก็จะให้สมญานามว่าพวกผีบุญนะคะ พอไปอยู่ในรูปสงฆ์พระพุทธเจ้าทรงก็พาเราเรียกว่า พวกมหาโจรนะคะ พวกนี้ก็จะอวดอุตริใส่ร้ายป้ายสีว่าตัวดีเด่นนะคะ ชอบ แจกเครื่องรางของขลังนะคะ ประมาณนี้ค่ะนะคะ ก็ไม่ต่างอะไรกับโจรนะคะ ที่ ใช้วิธีการปล้นแบบเนียนๆนั่นเองค่ะนะคะ อันนี้ก็เอามาเตือนสติกันให้รู้เท่าทันนะคะ ว่าพวกนี้ก็คือยอดมหาโจรในโลกที่ บริโภคข้าวก้อนราษฎรด้วยอาการแห่งขโมย พวกนี้หิวโหยมากเลยนะคะ ดังจะเห็นอยู่ทุกๆวันนี้นะคะ เริ่มที่จะ แผ่บารมียิ่งใหญ่ ไปทั่วนะคะ หลายๆคนบอกว่าก็ไม่ค่อยมีไม่ค่อยเห็น ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น หรือว่า ทำเป็น หูหนวกตาบอดเป็นใบ้ เพราะว่าผลประโยชน์กันแน่นะคะ ก็คิดดูนะคะว่า ทุกๆท่านคิดอย่างไรนะคะ เพราะว่า บุคคลพวกนี้นะคะ เข้ามาบวชเป็นพระแต่ว่า ความศรัทธาในพระรัตนตรัยนี้ไม่มีเลยนะคะ ก็ ลืมตัวลืมตนนะคะ กลายเป็นเปรตเป็นผี มาปล้นมาขโมยมาหลอกเอานะคะ วัตถุปัจจัยจากญาติโยม นั่นเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอนิจจานะคะ น่าอนิจจา น่าเศร้ามากๆนะคะ ที่ เกิดเรื่องแบบนี้กับบ้านเรานะคะ นี่ก็คือตำนานนะคะ สันดานโจร มีมานานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ จะรักจะศรัทธาก็ จงตรองจงใช้สติพิจารณญาณให้ดีให้มั่นด้วยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงนะคะ แล้วก็ด้วยความรักด้วยความปรารถนาดีจากแอดมินนะคะ วันนี้ก็ฝากเรื่องนี้ไว้นะคะ ให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจ ด้วยกันนะคะ เหล่าเพื่อนพ้องพี่น้องร่วม อุดมการณ์นะคะ ขอบพระคุณมากๆในการติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ไว้มาเจอกันโอกาสหน้าขอบพระคุณมากๆค่ะ